สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมลูกเตะสวยๆที่น้อยคนมากนะครับที่จะเตะได้แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะการกระโดดเตะหน้าเน็ต เตะหน้าตรงแล้วก็บิดตัวเตะเนี่ยมันสุดจริงๆนะครับ นี่คือเจ้าบอลน้อยบ้านมะขามนะครับหรือว่าเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่า นักกีฬาสายเถื่อนท่านไหนที่ จะเตะ
Everybody shake it, baby.
ลักษณะอย่างนี้ได้ในคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ พูดคุยกันได้นะครับว่าใครที่ท่าจะทีเด็ดมากกว่ากัน ยังไงก็อย่าลืม ฝากติดตามบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนใครนะครับ ขอบคุณคลิปสวยๆจากตะกร้ออิสไมไลท์นะครับ
Everybody shake it, baby.